สวัสดี วันนี้ต้องการจะพูดถึงเรื่องพระอภิธรรม พระอภิธรรมเราจำได้ว่าที่ท่านแสดงไว้9บริเฉท บริเฉทที่9จะขึ้นต้นด้วยสมถวิปัสสนานังภาวนานะมิโตปรัง กัมมัฏฐานังปวคามิทุวิทางปิยถากมัง มัคคพาลัญจะนิพพานัง ปันทิโตอะไรอย่างเนี้ย <coughs> ก็แสดงว่า พระ ที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดง ถึงเรื่องพระอภิธรรม ก็ได้ยกสมถะและวิปัสสนา พระพุทธเจ้าไม่ได้แสดงแต่วิปัสสนาอย่างเดียว พระองค์ได้ทรงแสดงสมถะ อภิธรรมก็ถือว่าทำเป็นธรรมชั้นยอดแล้ว ยอดสุดแล้วก็คืออภิธรรม แต่ทำไมยังต้องแสดงสมถะอยู่ เพราะว่าสมถะนั้นเป็นพื้นฐาน การทำจิตให้เป็นสมาธินี่เป็นประการสำคัญ เพราะว่าสมาธิที่ กระทำขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดสติ และมันจะเกิดพลังจิต เมื่อเกิดพลังจิตแล้ว จึงจะเรียกว่าฐานที่มีความมั่นคง เหมือนกันกับคนที่ เขาจะสร้างตึกระฟ้า จะเป็นร้อยชั้นหรือกว่าร้อยชั้น เขาจะต้องสร้างรากฐานนี่ให้มั่นคง เพราะฉะนั้นสมถะคือการสร้างรากฐาน บางคนอาจจะเข้าใจว่า วิปัสสนา ล้วนอย่างที่ท่านเป็นพระอรหันตุสุขวิปัสสก หรือว่าพระปัจเจกโพธ ก็ว่าเป็นวิปัสสนาล้วนจริงอยู่ เป็นวิปัสสนาล้วนนั่นน่ะแต่ท่านก็ต้องมีฐาน คือแม้ว่าฐานไม่ใหญ่ท่านก็ต้องมีฐาน ถ้าไม่มีฐานคือสมถะแล้วจะไปเป็นวิปัสสนาได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าจะแสดงมรรคทั้งแปด มรรคทั้งแปดนั้นน่ะ ในขึ้นต้นก็เรียกว่าสมาธิฐิสมาธิฐินั่นน่ะก็คือ ปัญญาวิปัสสนา ทีนี้ในสุดท้ายนั้นพระองค์ก็แสดงถึงสัมมาสมาธินั่นแหละคือพื้นฐาน เพราะฉะนั้น บางคนอาจจะคิดว่าไม่ต้องทำสมถะทำแต่วิปัสสนาย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าไม่มีรากฐานแล้วคนจะสร้างตึกสวยงามแค่ไหนมันก็ยุบไม่สามารถที่จะอยู่ได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่เจริญวิปัสสนาท่านจึงได้แสดงวิปัสสนูปกิเลสไว้ วิปัสสนูปกิเลส ก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่ากิเลส เพราะว่าวิปัสสนานั้นเป็นเครื่องที่จะกำจัดกิเลส แต่ทำไมจึงยังสะสมกิเลสอยู่ก็เพราะว่าเป็นวิปัสสนู วิปัสสนูนั้นก็มีข้อหนึ่งที่ว่าโอภาโส โอภาโสนะโอสว่างสวัยทั้งกลางวันกลางคืนจิตใจสว่างสวัยมากมาย เรียกว่าสว่างจนกระทั่งตัวเองเข้าใจผิดว่าสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วก็คือโอภาโสนั่นก็เป็น วิปัสสนูปกิเลส เราสว่างแจ้งเจ้งแต่ว่า รากฐานจิตนั้นไม่เพียงพอ เมื่อรากฐานจิตไม่เพียงพอ มันก็ต้องล้มละลาย เหมือนกันกับตึกใหญ่ๆที่สร้างขึ้นมาเนี่ยรากฐานไม่เพียงพอมันก็ต้องยุบ ล้มละลายท่านจึงได้แสดงวิปัสสนูปกิเลสไว้เรียกว่าโอภาโส แล้วก็ข้อที่10ของวิปัสสนูนั่นก็คือนิกันติ นิกันติก็เรียกว่า จิตใจนี่เหมือนกันกับพ้นทุกข์ไม่มีที่สิ้นสุดลึกซึ้งเหลือเกินเรียกว่าเหลือแต่เหลือเกินแก่การที่จะลึกซึ้ง แต่ว่าที่ไหนได้นั่นคือกิเลสเพราะกิเลสตัวหนึ่งนั่นน่ะ ที่มีอยู่ในวิปัสสนูนั่นคือสักกายทิฏฐิ สักกายทิฏฐินั่นคือการถือตัวการถือตัวตัวตรงนี้แหละ ที่ วิปัสสนูปกิเลสเกิดขึ้นก็เรียกว่าเป็นกิเลสใครก็โตกว่าเราไปไม่ได้ฉันนี่ วิเศษที่สุดคนอื่น สู้ข้าพเจ้าไม่ได้อันนี้เขาเรียกว่าสักกายทิฏฐิ เพราะฉะนั้นสมถะคือการทำจิตให้ มีกำลังนั้นพระพุทธเจ้าก็กำหนดเอาในมรรคทั้ง8สัมมาสมาธิ สัมมาสมาธินั้นท่านไม่ได้แสดงถึงอรูปฌานท่านแสดงแต่รูปฌานเพราะฉะนั้นจิตที่จะผลิตพลังจิตได้นั้นจิตอยู่ที่รูปฌาน เมื่อรูปฌาน เมื่อจิตสงบเป็นสมาธิแล้วจิตก็ผลิตพลังจิตพลังจิตก็จะฝังไว้ในที่จิต เมื่อทำมากขึ้นมากขึ้น ก็สามารถที่จะสะสมพลังจิตนี้ให้แข็งแกร่งขึ้นจนกระทั่งถึงจุดพลังอำนาจ ถ้าหากว่า พลังจิตมีเต็มที่แล้วมันก็ถึงจุดพลังอำนาจเมื่อถึงจุดพลังอำนาจเมื่อไรเนี่ยนั่นแหละก็เรียกว่าพลังจิตพอเพียงสมควรแก่การที่จะทำวิปัสสนา ทีนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงวิปัสสนานั้นก็คือให้พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง ที่ว่าพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงนั่นคือร่างกายของคนเราเนี่ยต่างคนต่างยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตน มีความรักมีความโกรธมีความ โลภอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มาจากจิตใจและร่างกายที่ปรากฏอยู่ร่างกายนั้นเป็นตัวประสานงานเพราะฉะนั้น พระองค์จึงได้ทรงแสดงให้ สาวกพิจารณาเช่นท่านแสดงให้แก่ท่านปัญจวัคคีย์เป็นองค์แรกอย่างเนี้ย ก็แสดงว่ารูปังภิกขเวอนัตตาดูก่อนภิกษุทั้งหลาย รูปไม่ใช่ตน และพระองค์ก็แสดงปริวัติที่สองว่าต่างจริงมยถาภิกขเวรูปังนิจจังวานิจจังวาติรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงปัญจวัคคีย์ก็ตอบว่าไม่เที่ยงพระเจ้าข้า และตอนในสุดท้ายพระองค์ก็แสดงว่าตัสมาธิหาภิกขเว เพราะเหตุนั้นภิกษุทั้งหลายรูปังนิจ อติตังอนาคตังปัจจุปนังรูป ทั้งปวง เนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสตาติมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราและไม่ใช่ตัวตนเรา แล้วก็ให้พิจารณาอย่างนี้เมื่อจิตถึงจุดพลังอำนาจแล้วสามารถพิจารณาได้ รูปสมิงปินิมิตติก็เบื่อหน่ายในรูปเวทนายปินิมิตติเบื่อหน่ายในเวทนาเบื่อหน่ายในสัญญาเบื่อหน่ายในสังขารเบื่อหน่ายในวิญญาณ ปัญจวัคคีย์ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ตอนที่ฟังธรรมจักรนั้นยังไม่ได้สำเร็จเพราะว่าพลังจิตไม่เพียงพอ ยังไม่สมควรที่จะฟังอนัตตลกนสูตรได้ พระองค์จึงให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นไปสร้างพลังจิตขึ้น จนกระทั่งพลังจิตเพียงพอที่พระองค์ได้แสดงไว้ใน พระไตรปิฎกว่าอินทรีย์แก่กล้าแล้ว พระพุทธเจ้าก็แสดงว่า ปัญจวัคคีย์มีอินทรีย์แก่กล้าหรือยังแก่กล้าแล้วอินทรีย์แปลว่าความเป็นใหญ่เป็นใหญ่ก็คือจิตถึงจุดพลังอำนาจนั่นเอง เมื่อเป็นเช่นนั้น จึงทำให้ปัญจวัคคีย์นั้นสำเร็จเป็นวิปัสสนาไม่ต้องไปเป็นวิปัสสนูอย่างนี้เป็นต้นสวัสดี
สาธุ